สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ รวมรถมือสอง jk เราแนะนำให้ท่านได้ชมกับ Honda City นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เกียร์ออโต้ในโฉมของแมลงสาบนะคะ คันนี้ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ รถผู้หญิงใช้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ประวัติดีนะคะ ขับขี่ได้ปกติช่วงล่างดี สีสันเดิมๆบางๆ แอร์เย็นค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปตามสภาพนี้เลยนะคะทุกท่าน เบาะนั่งสภาพดีนะคะ ภาษี หกเจ็ด ชุดโอนมีครบ รถอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ ถูกใจยังไงคุยรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงค่ะ เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ